ครับหลังจากที่สีข้าวเสร็จตอนนี้จะเป็นไงครับช่างนี่
ตัวนี้จะเป็นลำจะเป็นลำหยาบครับที่ออกมาก่อน
ตอนแรกตอนแรกเวลาสีออกมาเสร็จปุ๊บจะเป็นลำแบบนี้
ครับผมลำหยาบ
ลำหยาบ
ครับผมเราจะเอามาบดอีกทีหนึ่ง
แต่ดูเหมือน แต่ดูลักษณะแล้วไม่หยาบเท่าไหร่นะผมว่าถือว่าโอเคนะเพราะว่ามันจะมีผสมเศษข้าวเศษอะไรเนาะ
ครับผมมันจะมีพวก
สามารถ เลี้ยงหมูได้เลี้ยงหมูได้เนาะเลี้ยงหมูเลี้ยงปลาได้
เลี้ยงได้ครับ เราต้องบดอีกทีหนึ่งครับ
อืมอ๋อตอนนี้คือขั้นตอนที่จะมาบดเพื่อที่จะให้มันละเอียดกว่านี้
ครับผม ครับผม
อืมใส่ลงไปใส่ได้ทั้งสองทางเลยครับนี่
ทั้งสองทางครับ เราจะใส่โถบนก็ได้
อืม
หรือใส่ใส่ถาดนี่ก็ได้
แสดงว่าเครื่องนี้สามารถที่จะบดหญ้าได้ด้วยนะครับ
ถ้าจะสับหญ้ามันก็สับได้ครับ แต่เราต้องถอดตะแกรงออก
ถอดตะแกรงออก
ครับผมมันจะมีตะแกรงข้างในครับ เป็นตะแกรงตะแกรงร่อน
อ๋อถอดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอครับนี่
ครับผม
อ๋อ
นะครับ
ถอดอันนี้ออก
ครับผม
อ๋อถอดออกใช่ไหมครับแล้วก็ใส่หญ้าเข้าไปตรงนั้น
เราจะปิดตัวนี้แล้วก็เสียบหญ้าตรงนี้
อืม อ๋ออย่างนี้แต่
แต่มันจะมีสองใบมีดมันจะไม่เท่ากับไปไม่คุณสมบัติไม่เท่าเครื่องสับหญ้าโดยตรง แต่มันก็พอใช้ได้ครับ
อ๋อ มันก็ทำได้แต่มันก็จะไม่ดีกว่าใช่ไหมครับอืมโอเคครับ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้คือเราต้องการที่จะบดเนาะ
ครับผม
บดให้มันละเอียดขึ้นนะก็ใส่ลงไป อืม
ตัวนี้จะเป็นตะแกรงตัวนี้ มันจะมีสองรุ่นครับ
อ๋ออันนี้คือที่ที่เขาให้มานี่เขาแถมมาใช่ไหมครับอันนี้ละเอียดอันนี้คือหยาบใช่ไหมครับ
ครับผมตัวนี้ละเอียดตัวนี้คือหยาบครับ
อ๋อ
ครับผม
อันนี้คือแถมมาให้ใช่ไหมครับนี่
ครับผมแถมมาให้ เราจะใช้ตัวละเอียดครับ
อืม โอเคครับผมอ่าเอาลองดู ก็ไม่ยากนะดูดูไปแล้วเนี่ยใช้ง่ายนะครับ ลองดูครับ หลังจากที่ได้รำมาแล้วถ้าเกิดว่าเราจะ เลี้ยงปลาเลี้ยงหมูนะครับต้องบดให้มันละเอียดเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เหมือนเดิมครับ เปิดสวิตช์
สวิตช์ลงมาข้างล่างครับตัวนี้
อ่าถ้าเราจะบดก็ต้องดึงลงมาด้านล่าง
จะบด ครับผม
ถ้าเราจะสีข้าวให้ดึงขึ้นมาข้างบน
ครับผมครับ
ครับผม
นี่เป็นตัวปล่อยครับ
ครับอันนี้เป็นตัวปล่อย
ปล่อยฐานโถบน ถ้าจะปล่อยฐานนี้ก็คือตัวนี้ครับ
ครับผม อ๋อครับผม
นี้เราจะเปิด
จะปล่อยตัวด้านล่างก่อนนะครับ อ่า
นี้เราเราถอดถอดออกเลยก็ได้ครับตัวนี้
อ๋อใส่เข้าไปแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมใส่เข้าไปเลยครับ อันนี้คือบดครับบดรำนะครับให้เป็นรำอ่อนนะครับ สามารถที่จะไปใช้เลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงหมูได้นะครับ
เลี้ยงสัตว์ได้ครับ
เลี้ยงสัตว์ได้ก็ ทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ ใส่ลงไปครับ อ่าใส่ข้างบนนะครับถ้าใส่ข้างบนก็จะมี ตัวเปิดที่อยู่ฝั่งด้านนู้น อ่า นี่ครับ เปิดแล้ว ประมาณนี้
เรา
ครับ ก็จะเริ่มไหลลงทำการบดแล้วก็จะออกมาทางด้านนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะละเอียดขนาดไหน ไหลลงนะครับจะหมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เมื่อบดเสร็จสิ้นแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ประมาณว่าไม่ทิ้งเลยนะครับ เครื่องนี้สามารถที่จะ นำสิ่งต่างๆไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับนี่จะหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามารอดู ด้านล่างกันว่าเป็นยังไง อ้าวเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับ เราไปดูเป็นไงฮะ ดูครับละเอียดขนาดไหน อย่างนี้ครับอ่า อันนี้คือรำที่เราเอามาบดนะครับก็รอดูว่าถ้าบดแล้วมันจะเป็นไงสามารถที่จะบดพริกได้ไหมครับพริกผงพริกอะไรประมาณนี้ครับได้เนาะ
ได้ครับ ครับผมเป็นพริกเป็นข้าวคั่วเป็น
นี่ครับ
อะไรได้ครับ
นี่ครับลำ ลำอ่อนเลยครับนี่ ประมาณนี้เลยครับเรียบร้อยครับก็ประมาณว่าเครื่องสีข้าวรุ่นนี้นี่ ไม่มีตัวไหนที่เสียแล้วก็ทิ้งเลยนะครับใช้ได้ทุกอย่าง น้องดอนก็ต้องเอาไปใช้เลี้ยงปลาดุกต่อเนาะ
เลี้ยงวัว
<laughs> เลี้ยงวัวได้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อืมเลี้ยงวัวเลี้ยงปลาดุกประมาณนั้น โอเคครับผมนี่ครับประมาณนี้